ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ คือเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำนะคะ ภาษาสิงหลเราจะเรียกว่าการาดัวนะคะ เป็นเจดีย์ที่ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกา ผลิตจากช่างลังกานะคะ เป็นงานทองเหลืองนะคะ ขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยทองเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นงานประดิษฐ์มือประดับตกแต่งนะคะ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆ ของชาวศรีลังกาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นงานแฮนด์เมดนะคะ ต้องบอกเลยว่าแฮนด์เมดมากๆ นะคะ ตรงนี้นะคะ ยอดฉัตรเป็นอัญมณีนะคะ ก็คือเป็นควอตซ์นะคะ นี่เป็นควอตซ์ เจียระไนด้วยควอตซ์ธรรมชาตินะคะ สวยงดงามมากนะคะ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าภายในก็ไม่ผิดหวังเลย นี่แทนแทน ข้างในก็ปักด้วยเลื่อมนะคะ นี่เลย ปักด้วยเลื่อมผ้าสีทองสวยงามนะคะ ทรงคุณค่ามากๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงภาชนะด้านในกันค่ะ นี่แทนแทน ด้านในก็ไม่ผิดหวังนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านในก็เป็นภาชนะบัวนะคะ เป็นพระอบน้อยๆ ที่ไว้รองรับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็บุด้วยผ้าสีทองนะคะ เหลืองทองละอร่ามมากนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นตัวเนื้องานนี้คือทองเหลืองนะคะ แล้วก็ประดับด้วยของประดับตกแต่งจากทางชาวลังกา ซึ่งชาวลังกาเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ ในเรื่องของการนำของมาประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงาม ความงดงามเพื่อนะคะ เพื่อเป็นการบ่งบอกถึงความตั้งใจในการถวายบูชานะคะ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆ ของทางชาวลังกานะคะ ก็สำหรับเจดีย์นะคะ ที่ทางเราได้นำมาในทุกๆ ครั้งเลยนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมีช่างที่มีความชำนาญในเรื่องของการหล่อหลอมเจดีย์โดยเฉพาะเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยงานแต่ละชิ้นงานก็จะมีความแตกต่าง มีกิมมิคที่งานดีไซน์ที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่ายังคงความงดงามนะคะ ในทุกๆ รอบเลยนะคะ สำหรับที่เห็นด้านหน้านี้ก็ขนาดอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ฐานตรงนี้นะคะก็อยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ก็สวยงามเลยนะคะ สำหรับเจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำนำมาถวายบูชาประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุก็ทรงคุณค่ามากๆ นะคะ นำมารีวิวนะคะ ให้หลายท่านได้ชื่นชมนะคะ ก็ขอบคุณมาก ท่านที่สนใจก็แจ้งมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ การาดัวนะคะ เจดีย์รูปทรงระฆังคว่ำ นำเข้าจากประเทศศรีลังกาค่ะ